เคยสงสัยกันไหมครับว่า ถ้าเราลองให้ AI มาลองมองอนาคตของหุ้นสักตัวเนี่ย ผลมันจะออกมาเป็นยังไง วันนี้แหละครับเราจะมาลองดูกันเลยกับกรณีศึกษาของหุ้นที่ชื่อว่า STRL ที่ AI เขาไปวิเคราะห์มาแล้ว แล้วก็คาดการณ์อนาคตไว้ได้แบบโหน่าทึ่งมากๆเลยครับ มาดูกันดีกว่าว่าเทคโนโลยีเนี่ยจะพาเราไปเห็นอะไรในโลกของการลงทุนได้บ้าง ทีนี้คำถามสำคัญของเรื่องนี้ก็คือ แล้ว AI เนี่ยจะมองอนาคตของหุ้นกลุ่มโครงสร้างพื้นฐานอย่าง STRL ได้แม่นยำสักแค่ไหนกันเชียว มันคือการเจอกันของสองโลกเลยนะครับ โลกของเทคโนโลยีกับโลกของการเงิน มาครับ เรามาหาคำตอบจากข้อมูลที่ AI เขาวิเคราะห์ไว้กันเลยดีกว่า เอาล่ะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาทำความรู้จักกับพระเอกของเราในวันนี้กันเลยดีกว่า นั่นก็คือบริษัท Sterling Infrastructure ครับ หรือที่ในวงการนักลงทุนจะเรียกกันสั้นๆว่า STRL นั่นเอง โอเค ก่อนที่เราจะไปดูว่า AI เขาทำนายไว้อย่างไร เรามาตั้งหลักกันที่ราคาปัจจุบันของมันกันก่อนนะครับ ณ วันที่ข้อมูลนี้ถูกบันทึกไว้เนี่ย ราคาของ STRL อยู่ที่ 377.90 ดอลลาร์ ตัวเลขนี้สำคัญนะครับ จำไว้ดีๆเลย เพราะนี่คือจุดสตาร์ทของเรา ก่อนอื่นเลย เรามาดูภาพระยะสั้นๆ กันก่อน แค่ 1 ปีข้างหน้าพอ มาดูกันครับว่า AI มองอนาคตของ STRL ไว้ว่ายังไง และนี่คือตัวเลขที่ AI เขาให้มาครับ ในอีก 1 ปีข้างหน้า เขาคาดว่าราคาเป้าหมายของ STRL อาจจะพุ่งไปถึง 500.377 ดอลลาร์สหรัฐ ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ตัวเลข 500 กว่าๆนี่ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์น่ะมันก็หมายความว่าถ้าคำทำนายนี้เป็นจริงนะ เราอาจจะได้เห็นมูลค่าหุ้นตัวนี้มันโตขึ้นถึง 32%เลยทีเดียว โอ้โห ภายในปีเดียวเท่านั้นเองนะครับ แต่เดี๋ยวก่อน นั่นมันแค่ระยะสั้นๆ 1 ปีเอง แล้วถ้าเรามองยาวไปกว่านั้นล่ะ ลองขยับไปดูภาพรวมในอีก 5 ปีข้างหน้ากันบ้างดีกว่าครับ ว่า AI เขามองอนาคตของ STRL ไว้อย่างไร ตรงนี้อาจจะต้องจับเก้าอี้ไว้ให้ดีๆนะคะ เพราะตัวเลขนี้มันค่อนข้างจะว้าวมาก AI คาดการณ์ว่าในอีก 5 ปีข้างหน้าเนี่ย ราคาของ STRL อาจจะทะยานไปถึง 2,894.185 ดอลลาร์ โอ้โห คือมันก้าวกระโดดจากเป้าหมายปีเดียวแบบ คนละเรื่องเลยนะคะเนี่ย แล้วถ้าเราลองเอาราคานี้ไปเทียบกับจุดสตาร์ทของเราที่ 377 ดอลลาร์ นั่นมันหมายความว่า AI มองว่าหุ้นตัวนี้มีโอกาสโตได้มากกว่า 665%ย้ำนะครับ 665%ภายใน 5 ปีเท่านั้นเอง พอเราเอาตัวเลขทั้งหมดมาวางเทียบกันในกราฟแบบนี้ ภาพมันชัดขึ้นเยอะเลยใช่ไหมครับ ดูสิครับ จากราคาปัจจุบันขยับไปที่เป้าหมาย 1 ปี แล้วก็พุ่งพรวดไปที่เป้าหมาย 5 ปีเลย คือเห็นความชันของการเติบโตได้ชัดเจนมากๆ นี่แหละครับ คือภาพรวมที่ AI เขาวาดไว้ มาถึงตรงนี้ ผมว่าหลายคนน่าจะเริ่มสงสัยกันแล้วแหละว่า เอ๊ะ แล้ว AI มันไปเอาตัวเลขพวกนี้มาจากไหน มันคิดคำนวณยังไงกันแน่ โอเค งั้นเรามาแอบดูเบื้องหลังการทำงานของมันกันสักนิดนึงครับ หัวใจหลักของมันเลยเนี่ยก็คือเทคโนโลยีที่เรียกว่า Deep Learning ครับ พูดง่ายๆนะครับ ลองนึกภาพตามว่ามันเหมือนเรามีสมองกลอัจฉริยะอันหนึ่งที่มันไม่ได้แค่ทำตามคำสั่ง แต่มันเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง มันจะไปสแกนข้อมูลมหาศาลเลยครับ เพื่อมองหารูปแบบบางอย่างที่ซ่อนอยู่ รูปแบบที่มนุษย์เราอาจจะมองไม่เห็น แล้วก็เอามาใช้ทำนายอนาคตนั่นเอง แล้วไอ้เจ้าสมองกลที่ว่าเนี่ย มันดูข้อมูลอะไรบ้าง คำตอบคือ ดูแทบทุกอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นปริมาณการซื้อขายที่เปลี่ยนไปในแต่ละวัน รูปแบบของราคาในอดีต วัฏจักรของตลาดโดยรวมเป็นยังไง หรือแม้กระทั่งไปเปรียบเทียบกับหุ้นตัวอื่น ๆ ที่คล้าย ๆ กัน คือมันเก็บทุกเม็ดเลยครับ เพื่อหาเบาะแสมาประกอบร่างเป็นคำทำนาย เอาล่ะครับ แต่ก่อนที่เราจะอินไปกับตัวเลขมากกว่านี้ มีเรื่องสำคัญมาก ๆ ที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยนะครับ อันนี้เป็นคำชี้แจงที่มาจากแหล่งข้อมูลโดยตรงเลย เขาบอกไว้ชัดเจนเลยนะครับว่า การคาดการณ์ราคาเนี่ยถูกทำนายโดยกระบวนการ Deep Learning จากการวิเคราะห์ทางเทคนิค และไม่ควรใช้เพื่อการตัดสินใจลงทุน เพราะความสำเร็จในอดีตไม่ได้การันตีผลกำไรในอนาคต แปลเป็นภาษาบ้านๆก็คือ ข้อมูลทั้งหมดที่เราดูกันมาเนี่ยมันเป็นแค่มุมมองหนึ่งจาก AI นะครับ ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใด อันนี้สำคัญมากๆเลย และทั้งหมดนั้นก็คือภาพที่ AI เขาวาดเกี่ยวกับอนาคตของหุ้น STRL นั่นเองครับ ก็น่าสนใจมากเลยใช่ไหมครับ ทีนี้คำถามต่อไปมันก็อยู่ที่ว่า แล้วเราจะทำยังไงกับข้อมูลนี้กันต่อ วันนี้เราก็ได้เห็นภาพรวมคร่าวๆกันไปแล้วนะครับว่า AI เนี่ยมันสามารถวิเคราะห์แล้วก็คาดการณ์อนาคตของหุ้นได้น่าทึ่งขนาดไหน ซึ่งต้องบอกว่านี่เป็นแค่ตัวอย่างเดียวนะครับที่แสดงให้เห็นว่าโหศักยภาพของเทคโนโลยีในโลกการเงินเนี่ยมันกำลังจะไปได้ไกลขึ้นเรื่อยๆ เลย เอาล่ะครับ และเพื่อการปิดท้ายเรื่องราวในวันนี้ เราอยากจะลองโยนคำถามกลับไปให้ทุกท่านดูบ้าง ว่ามีหุ้นตัวไหนเป็นพิเศษไหมครับ ที่อยากให้เราลองเอาไปให้ AI วิเคราะห์เจาะลึกแบบนี้อีกในครั้งต่อไป ถ้ามีพิมพ์บอกกันเข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เราจะรออ่านทุกความเห็นเลยสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมาก ๆ ที่ติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ